เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้กีจะพาคุณผู้ชมไปแสดงความยินดีกับนักร้องสาวเบลนันทิตานะครับคนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นสาวประเภทสองแต่ก็สมหวังในเรื่องความรักประสบความสำเร็จถึงขั้นได้แต่งงานเรียบร้อยแล้วนะฮะ
สัมผัสได้ถึงความสุขที่ล้นมาจากดวงตาเลยล่ะค่ะ นักร้องสาวเทียมเบลนันทิตา ที่เผยความตื้นตันในรายการยิ่งสักยิ่งแซบหลังจากที่หวานใจชาวญี่ปุ่นสัญชาติอเมริกันสตีเวนวัย สี่สิบแปด ปี คุกเข่าขอแต่งงานกลางสวนสนุกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าไม่เคยคาดคิดว่าชีวิตจะมีโมเมนต์ที่มีคนรักโดยไม่สนใจเรื่องเพศ โดยหลังจากที่ say yes ไปแล้วนะคะ เธอก็รอการอนุมัติวีซ่าคู่หมั้น เพื่อจะบินไปจัดงานแต่งงานและจดทะเบียนสมรส ซึ่งก็จะได้คำนำหน้าเป็นนางที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยล่ะค่ะ
ใช่ เป็นความภาคภูมิใจคือที่นู่นสามารถที่จะในในเรื่องของเขาเรียกว่าความถูกต้องของกฎหมายเนี่ยเราเราก็จะสามารถเป็นผู้หญิงจริง ๆ ได้เลย คือจดทะเบียนแล้วก็จะได้รับ green card green card จะมีคำนำหน้านามเป็น Missus อะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะใช่ซึ่งเราจะเป็นเหมือนผู้หญิงจริง ๆ แล้วเราถ้าเราไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเราก็คือผู้หญิงคนหนึ่งเลยผมไม่คาดคิดว่าเขาจะทำแบบนี้แล้วคือมันมันมันตื้นตันมันบอกไม่ถูกมันดีใจ อารมณ์มันเป็นแบบมันดีใจด้วย แล้วก็ทั้งซึ้งทั้งอายหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันแต่สุดท้ายเราก็เรารักเขาอะค่ะ เราก็เลย say yes ไปอะไรเงี้ยถ้าเราจะเลือกผู้ชายสักคนหนึ่งหรือจะรักใครสักคนหนึ่งผู้ชายคนนั้นจะต้องเป็นคนที่รักครอบครัว ถ้าเขารักครอบครัวเขาก็รักเราได้ค่ะ
ค่ะเขาพิสูจน์ตัวเองกับพี่เบลยังไง
โชว์ให้เราเห็นหลาย ๆ อย่างทำให้เราเห็นในหลาย ๆ สิ่งอดทนกับเรามาก ต่อให้เราด่าหรือว่าทะเลาะกันแค่ไหน สุดท้ายก็ไม่ไปไหน คือเขายังมีความรู้สึกที่เขาแคร์เราอยู่
ส่วนเรื่องทายาทสาวเบลยังไม่คิดอุปการะเด็กมาเลี้ยง เพราะว่าที่สามีก็ผ่านการแต่งงานและมีลูกมาแล้ว และอยากใช้เวลาทั้งหมดอยู่ด้วยกันสองคนมากกว่าค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทำเอาสาวแท้หลายต่อหลายคนอิจฉาเลยทีเดียวนะฮะ